แทนแทนแทนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูโรทักวันนี้เรามาแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะทุกคนนะเขาเรียกอะไรนะสายยุ่นเหรอแต่งแนวญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นตู้ทึบนะครับผมตัวนี้นะได้รถมาจากช่องพี่คนหนึ่งนะก็เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ด้านล่างแล้วกันนะ คือรถคันนี้เนี่ยบอกเลยถูกใจผมมากทุกคนจริงๆคือมันแต่งแบบดูดิทุกคน ของแต่งแบบเน้นๆน่ะเหลือๆเลยอ่ะดูดิโอ้โหสุดยอดนะครับ ญี่ปุ่นแท้ทั้งคันนะครับผมนี่เป็นไงโอ้โห เป็นฮีโน่นะครับผมฮีโน่ตัวเก่านะแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เอาละวันนี้ผมจะพาทุกคนไปส่งน้ำที่ปั๊มนะครับคือมันเป็นน้ำเปล่านี่แหละเอาไว้แบบว่าเขาจะให้ตามรถบรรทุกอะเวลาเขามาเติมน้ำมันใช่ป่ะล่ะถ้าใครเติมน้ำมันก็จะรู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยเพราะว่า ไอ้ปั๊มนี้ก็อยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะรู้สึกว่าประมาณ200กว่ากิโลนะครับ นี่ทุกคนฟังดูเสียงดิโอ้โหเป็นไง นี่เป็นไงฟังเสียงแต่ซะก่อนนะครับโอ้โหสุดจัดนะเดี๋ยวเรามาโชว์ระบบไฟก่อน เฮ้ยเฮ้ยดูดิ ระบบไฟไม่ธรรมดานะนี่เป็นไงทุกคน ถ้าเปิดตอนกลางคืนนี่จะสวยมากเลย ดูดูดู โอ้โหเน้นๆครับระบบไฟ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ คืออยากขับรถใหม่เต็มทีแล้วอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ขับยังไม่ได้อะไรนะก็คือแบบผมเพิ่งลงมอดเสร็จก็อัดคลิปมาเลย โอเค นี่ภายในก็จะประมาณนี้นะเป็นภายในเดิมๆนะครับจริงๆแล้วมันก็แต่งได้อยู่แหละ เอ๊ะแต่ว่ากระจกด้านหลังนั้นมันน่าจะบั๊กนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ภายนอกดูสวยก็พอละนี่ <laughs> โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นขับรถสวย โอเค โอ้โห เสียงท่อโคตรลั่นอะ ดังมากนะครับเสียงท่อดังมากโอ้โห ปาโท อันนี้ไม่ใช่ไฟเลี้ยวซิ่งนะทุกคนนะ เป็นไฟเลี้ยวธรรมดานะครับ โอ้โหลั่นมากครับ เนี่ย จอดติดไฟแดงทีนึงนี่คือกันชนนี่ยื่นออกไปก็โดนตำรวจจับแล้วอ่ะทุกคน
What? What the fuck?
ฟังจากเสียงท่อนี้บอกเลยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โห ถอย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 ไฟแดงไฟแดง เสียงถอยนี่จะเป็นเสียงถอยของญี่ปุ่นเลยนะก็ใช่แหละมันเป็นรถญี่ปุ่นนะครับมันก็เสียงถอยญี่ปุ่นมันก็ถูกของมันแล้วแหละนะครับ <laughs> อันนี้ผมไปโหลดมาจากใน Twitter นะแต่ว่ามันมีพี่คนนึงนะครับเขาเอามาแจกนะครับผมก็เลยไปโหลดมาจากช่องพี่เขานะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราขับรถกันต่อเลย โอ้โห เสียงท่อแบบดังอ่ะทุกคนเสียงท่อลั่นมากนะครับ ดูดิ โอ้โห มีแต่น้ำนะครับด้านในนี้มีแต่น้ำเปล่า โอ้โห ลั่นมากบอกเลย ถูกใจเสียไหมแน่นอนครับ <laughs> โคตรลั่น จริงๆแล้วผมก็อยากขับภายในนะแต่ว่าผมอยากขับภายนอกให้ทุกคนได้ดูตัวรถด้วยไงเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันสวยจริงนะครับ คือมันสวยมาก เนี่ยดูดิ เดี๋ยวสำหรับใครที่รอคลิปแต่งรถนะครับเดี๋ยวผมจะมาแต่งให้ดูนะทุกคนนะแต่ว่าที่ผมจะแต่งนี้ผมจะแต่งเป็นหัวลากแล้วกันนะครับ จะแต่งเป็นหัวลาก หัวลากฮีโน่นะครับฮีโน่ F1 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมเรียกไม่ถูกนะครับ มันเป็นอะไรวะฮีโน่รุ่นเก่าๆอ่ะผมก็ไม่แน่ใจ อุ้ย เสียงท่อดังมาก เสียงท่อโคตรดังอ่ะไม่รู้ว่าเสียงผมจะเบาไปหรือเปล่านะ ถ้าเสียงผมเบากว่าเสียงเกมก็ขออภัยด้วยนะครับ คือเสียงรถมันดังมาก หรือว่าผมลืมลดเสียงวะ <laughs> เดี๋ยวผมจอดปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่าเสียงมันจะดังเกินไป เสียงท่อมันดังเกินไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราแอบข้างทางตรงนี้ก่อนสวยมาก เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคแค่นี้น่าจะพอดี ได้อยู่ครับ เนี่ยญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับไม่มีลูกผสมแน่นอนนะครับผม <laughs> ไม่มีลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแล้วตอนนี้คือญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ <laughs> ปกติเนี่ยเราจะเล่นแต่ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะสายยุ่นอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือญี่ปุ่นแท้ๆเลย เอ้ยระยะทางมัน500กว่ากิโลเลยเหรอโอ้ไกลเอาเรื่องนะเนี่ย นึกว่าใกล้ๆนะครับ ไกลเอาเรื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะวิ่งได้เร็วสูงสุดเท่าไหร่นะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่70เดี๋ยว เราลองวิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้มันมีแต่ทางโค้งไงมันไม่มีทางตรงให้เราเหยียบ แล้วก็เมื่อกี้รถมันเยอะด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเหยียบไปเลยหรือว่ามันวิ่งได้แค่70เองวะ น่าจะไม่เกิน100นะ หรือว่ามันยังไม่ลอยลำ ไม่แน่ครับต้องรอดูครับ แต่ว่าตอนนี้นี่วิ่งอยู่ที่77ไม่ไปไหนสักทีนะครับไม่ถึง80ด้วยนะ <laughs> หรือว่ามันล็อกความเร็วมาแค่นี้น่าจะใช่ เนี่ยวิ่งอยู่77ครับผม78แล้ว 78แล้วอ๋อมันต้องลอยลำเว้ยทุกคนเว้ยดูดิ ตอนนี้ ยังไม่ถึง80นะครับความเร็ว น่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละมั้ง70-80นะครับ ไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะครับกำลังพอดี กำลังแบบให้ความสมจริงนะครับ นี่แต่ว่าถ้าสายซิ่งเอามาเล่นอย่างผมเนี่ยก็อาจจะขัดใจนิดหน่อยเพราะว่าเราเหยียบไม่ได้ไง <laughs> เหมือน S700 ที่ผมเล่นไปเมื่อวานอ่ะอันนั้นผมเหยียบอย่างเดียวอ่ะ ร้อยกว่า103 104อ่ะทางตรงผมเหยียบอย่างเดียว รถแรงครับ <laughs> โอ้โหเสียงท่อนี้ได้ใจมากครับยอมเลย แล้วก็มอสเขาเนี่ยสวยจริง สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปโหลดเอาที่ช่องของพี่คนนั้นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ด้านล่างแล้วกัน ผมไม่รู้จักชื่อพี่แกนะครับแต่ว่าผมเห็นพี่แกอยู่ในกลุ่มอยู่ ก็นั่นแหละนะผมก็ติดตามอยู่ เนี่ยวิ่งได้แค่70 79 70 80ประมาณนี้ไม่เกิน80อ่ะพูดง่ายๆ ถึงจะลอยลำก็เหอะนะครับ วิ่งได้แค่นี้ <laughs> โอ้โห เสียงท่อ เสียงท่อนี้ยังเป็นเสียงท่อแนวญี่ปุ่นอ่ะคิดเอาละกัน ไปแล้วครับ <laughs> นี่ฟังเสียงแต่นะ โอ้ เสียงแต่นี่เป็นเสียงแต่เดิมโรงงานครับ <laughs> เสียงแต่เดิมโรงงาน เดี๋ยวเราจะเข้าเส้นทางที่โหดที่สุดแล้วนะทุกคนนะคือไม่ใช่โหดที่สุดดิมันเป็นเส้นทางแบบ ทางขึ้นเขา มันจะเป็นทางขึ้นเขานะครับ เฮ้ยขออภัยในความลิ้นพันนะครับผม <laughs> ถ้าพูดเร็วๆก็จะประมาณนี้นะลิ้นพันกัน เอ้ยเบรกเบรกเบรก นี่ไหนว่าไฟเลี้ยวโอ้โห นี่เราเลี้ยวแยกตรงนี้นะครับ โอ้ยเกือบชนรถคันเมื่อกี้ <laughs> กันชนมันยาวเกินนะครับเกือบไปแล้วไปแล้วใกล้จะเข้าเส้นทางที่คดเคี้ยวที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ จริงๆแล้วผมก็อยากลง mod map ใหม่นะแต่ว่าคือมัน bug นะครับทุกคนนะมันเด้งนะเวลาผมลง mod map หรือว่ามันเป็นที่ map ก็ไม่รู้นะ โอ้โห ตอนนี้คือผมหนวกหูเสียงท่อแล้วเริ่มหนวกหูเสียงท่อแล้ว <laughs> ขับภายนอกก็ค่อยยังชั่วหน่อยแต่ว่าขับภายในนี่คือดังมาก โอ้นับว่าจะเติมน้ำมันแต่ว่าน้ำมันยังไม่ลดสักขีดเลย จะแซงเขาก็ไม่ได้ <laughs> จะแซงเขารถก็ไม่แรง วิ่งได้แค่70-80โอ้โหทุกคนดูใน GPS ดิซ้ายมืออ่ะ เห็นป่ะ แล้วก็ดูเส้นแดงๆอ่ะดูดิมันคดเคี้ยวหนังกระงูอ่ะ ทางอะไรวะน่ะ เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยจริงๆแล้วผมก็อ้อมไปตรงนี้ได้นะเว้ย เฮ้ยไม่อ้อมดีกว่าเว้ยไปตาม GPS ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเส้นทางมันสับสนเส้นทางมันเปลี่ยนนะครับ เผื่อมันเป็นทางตันผมไม่กล้าไป โอ้โห ผมดูใน GPS แล้วผมรู้สึกท้อเลยทุกคนดูดิ ทางอะไรวะน่ะ ชาบ ลงครับไปเลย นี่โอ้โหดูดิทุกคน ทางโคตรคดเคี้ยวอ่ะแล้วก็เป็นทางขึ้นเขาด้วย รถเราจะขึ้นไหวไหมนี่ ยิ่งรถเก่าๆอยู่ <laughs> รถรุ่นเก่าแต่ว่าตัวรถไม่เก่านะบอกไว้ก่อน ถึงจะเก่าแต่ไม่แก่นะครับ รออมตะเขาเรียก โอ้ยทาง <laughs> ทางก็ไม่โหดเท่าไหร่นะก็ธรรมดานะครับ แค่มันเป็นทางแบบว่าคดเคี้ยวขึ้นเขาเฉยๆ เนี่ย โอ้เกือบหลุดโค้ง <laughs> โอ้ย โอ้ยเบรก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 โอ้เกือบไปแล้ว โอ้โห รอหลักกิโลไปซะแล้วทุกคน <laughs> เสาไอ้นี่ไงเสาไอ้ป้ายสะท้อนแสงอ่ะเนี่ยเสาสะท้อนแสงเวลามันจะมีทางโค้งมันก็จะมีเสาที่มันสะท้อนแสง ผมล่อไปแล้วนึงเมื่อกี้ กันชนมันยาวจัดนะครับ <laughs> โอ้ยทุกคนดู เฮ้ยถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะขึ้นเขาได้สบายเลย ขนาดบรรทุกหนักนะเนี่ย ใส่น้ำเต็มลำอ่ะ ดีนะไม่ค่อยมีรถ รู้สึกติดใจรถคันนี้แล้วยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน เนี่ย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะสำหรับใครที่รอให้ผมแต่งรถให้ดูนะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแต่งหัวลากนะครับแต่ว่ามันจะเป็นหัวลากสไตล์ญี่ปุ่นก็รอติดตามกันได้นะครับผมพรุ่งนี้ลง2คลิปนะครับ <coughs> เอ้ย วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมคลิปนี้ผมจะลงวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ผมจะลง2คลิปนะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้นี้ ปลายทางของเรานี้เหลืออีก400กว่ากิโลเลย เอ้ยเหลือ392โล ถือว่าไกลพอสมควรอยู่นะครับเมื่อยตูดใช้ได้นะครับ <laughs> ผมว่าที่มันไกลเนี่ยมันไกลเพราะไอ้ทางคดเคี้ยวนี่แหละมั้งผมว่า ดูดิ มันเป็นทางคดเคี้ยวอ่ะ ผมว่ามันไกลเพราะอันนี้แหละจริงๆแล้วมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกถ้าเราขับตรงไปนะ แต่ว่ามันเป็นทางอ้อมขึ้นเขาไงประเด็นมันก็เลยแบบดูไกลยังไงไม่รู้ ดูดิมีแต่ภูเขาอ่ะ นี่ประเทศไทยได้แบบนี้สักคันนะผมจะเอาไปวิ่งงาน <laughs> เนี่ย จะเอาไปวิ่งงานนะครับ สวยดี ส่วนมากพวกรถบรรทุกญี่ปุ่นเนี่ยจะแต่งแนวนี้ทั้งนั้นนะครับเนี่ยมีแต่แบบนี้แหละ พวก6ล้อ10ล้อนะครับ มันเป็นสไตล์เขานะ ฮิตบ้านเขาแต่ว่าบ้านเราก็ฮิตอยู่ ใจผมก็ชอบนะครับโอ้โหแล้วรอยรถใครว่าเบรกอยู่เนี่ยดูดิ โอ้โห รอยรถใครว่าเบรกตรงโค้งเนี่ยดูดิเบรกลากยาวมาเลย หลุดโค้งไปแล้วมั้งนะ โอ้โหรอยเบรก อันนี้รอยเบรกหรือว่ารอยอะไรวะทำไมมันเป็นรอยยาว ดูดิเห็นป่ะ <coughs> โอ้โหขออภัยในความเสียงแหบนะครับ โอ้โห รู้สึกว่า เสียงแหบยังไงไม่รู้ช่วงนี้ <laughs> โอ้เหลืออีกไกลอยู่นะเนี่ยทุกคนดูดิอันนี้ผมขึ้นมาสูงพอสมควรนะดูดิ โอ้โห เกือบถึงยอดเขาแล้วอ่ะเนี่ยยังด้านหน้ายังมีภูเขาอีกอ่ะ แสดงว่ามันต้องขึ้นไปสูงกว่านี้อีกแน่นอน 100% โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยครับ ภาพสวยด้วย ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ โอ้ยขับมาตั้งนานกว่าจะหลุดโค้งตรงนู้น <laughs> เอาเรื่องอยู่ทุกคน ไอ้ขึ้นเนินนี่ไม่เท่าไหร่นะไอ้เวลาลงเนินนะดิพุ่งลงแน่นอนผมว่า <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรู้สึกว่าเสียงรอบมันจะสูงสูงยังไงไม่รู้ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้นึกว่าจะขึ้นไม่รอด ได้อยู่ครับได้อยู่ ถือว่าแรงอยู่นะครับคันนี้ รู้สึกว่าคันนี้จะโหลดเตี้ยมาด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเจอทางแบบโหดๆขรุขระขรุขระเนี่ยจะไปได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ <laughs> ต้องรอติดตามนะครับผม ตอนนี้ดันเขายาวๆครับดูดิ แต่ว่าบรรยากาศในเกมนี่มันสวยจริงนะ มันให้ความสมจริงมากๆเลยเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆอ่ะ ดูดิ ถ้าในชีวิตจริงประเทศไทยเป็นแบบนี้นะโอ้โห อุ้ย เมื่อกี้ผมเกือบหลุดโค้งนะครับเมื่อกี้ <laughs> เกือบหลุดโค้งโอ้โห โอ้คันนี้ก็ฮีโน่เหมือนกันด้วยแต่งด้วยโอ้โห เป็นไงแต่ว่าแต่งไม่เยอะเท่าเรา ของเขาใส่แค่กระจกกับโครเมียมกันชน แค่นั้นเอง สู้ของเราไม่ได้ของเรานี่จัดเต็มครับ โอ้เบรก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  กันชนเรานี่ล้ำหน้าไปแล้ว ถ้าเบรกนี่ต้องกะระยะเผื่อกันชนด้วยนะไม่งั้นนี่เสียบตูดเขาแน่นอนนะครับ <laughs> ดูดิ <laughs> แหลมๆแบบเนี้ย <laughs> เสียบตูดแน่นอน จี้ตูดใครไม่ได้ โอ้โห ผมลืมเอาแต่สามช่ามาไม่รู้ว่าจะใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า ลืม เหลืออีก298กิโล โคตรไกล มาตอนนี้วิ่งอยู่ที่80เอาแล้วเว้ยขึ้น80แล้วเว้ย86 87เฮ้ย ลอยลำแล้วเริ่มลอยลำแล้ว แต่ว่าถึงทางโค้งนี่เราต้องลดนะครับเฮ้ยเมื่อกี้วิ่งได้90อยู่นะทุกคนนะ เผลอๆเนี่ยมี100นะถ้าวิ่งลงเนินหรือว่ามันลงเนินวะ ไม่แน่ใจ โอ้โหสะพานตัวนี้โคตรสูง เสียวาบเลยดูดิ ป๊าด เอ้ยเบรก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  ดูเสียงเบรกลมดิทุกคนโอ้รถโอ้ เกือบไปแล้ว <laughs> ขอโทษครับลูกพี่โอ้โห เกือบไปแล้ว <laughs> เอาแล้วเอาแล้วกันชนเราเกือบเจิมกันชนใหม่ซะแล้ว <laughs> ถ้าชนไปนี้ด้านหน้ารถทัวร์นี้บุบเข้าไปแน่นอนนะครับแต่ว่ารถเรานี้ไม่เป็นไรนะ <laughs> อาจจะกันชนเป็นรอยนิดนึง แต่ว่ารถเรานี้ไม่เป็นไรแน่นอนแต่ว่ารถทัวร์นี่ยุบ <laughs> โอ้โหบรรยากาศบ้านโคตรน่าอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องผ่านบ้านหลังนี้อยู่ เอ้ย เราไม่ได้เลี้ยวนี่หว่าอ๋อเราต้องตรงไป โอ้น่าเสียดายเราเลี้ยวเข้าไปไม่ได้ มันต้องเสียตังค์เข้านะไอ้ตรงเมื่อกี้อ่ะ เราต้องจ่ายตังค์แบบว่าเหมือนเติมเกมอ่ะ ถ้าเราเติมปุ๊บแมปมันก็จะเปิดให้เราเนี่ยเหมือนทางเนี้ย มันก็จะเปิดให้เราวิ่งนะครับ โอ้ยปั๊มมาอยู่อะไรลึกแท้นอ ปั๊มนี้รู้สึกว่าจะอยู่ลึกกว่าเพื่อนเลย ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เหลืออีกตั้ง200กว่ากิโล สู้ต่อไป ทาเคชิ <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่าคันนี้จะประหยัดน้ำมันมากๆโคตรโคตรประหยัดน้ำมันเลย จริงๆเนี่ยน้ำมันเต็มถังตั้งแต่ออกจากโรงงานมา เนี่ยรถยังไม่ถึง1ขีดเลยเราวิ่งมา200กว่ากิโลแล้ว ประหยัดน้ำมันมากทุกคน โอ้โหดูดิ ดูเสียงเบรกลมซะก่อน อ้าวเดี๋ยวนะ ไฟท้ายไม่ติดเหรอ ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ไม่ติดว่ะ ไฟเลี้ยวไม่ติด ไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายไม่ติดนะครับไม่เป็นไร ไปครับลุยกันต่อ ซัดยาวอย่างเดียวแล้วทีนี้ หนทางอีกยาวไกลเดี๋ยวเราเหยียบอย่างเดียวเลยทีนี้รู้สึกว่ารถเราจะเริ่มแรงขึ้นแล้ว ดูดิเหยียบแป๊บเดียวก็80แล้วอะ โอ้โห เอ๊ะทำไมตอนเราอยู่ในเมืองมันวิ่งได้แค่70-80เองวะ หรือว่าเครื่องยังไม่ร้อน อันนี้น่าจะเครื่องร้อนแล้วมันถึงเหยียบได้ <laughs> อู้สะพานอย่างสูงว่ะ บรรยากาศโคตรดี เฮ้ยโอ้โหไอ้ฝั่งนู้นขนเฮลิคอปเตอร์เลยโอ้ยมีเจอเพื่อนว่ะเจอเพื่อนว่ะโอ้โหเจอฝาแฝด เมื่อกี้เห็นป่ะซ้ายมือเรา เจอฝาแฝดว่ะ โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าสวยอยู่นะเมื่อกี้นะ มันวิ่งสวนไปเมื่อกี้อะ แม่ใช้ได้ เจอฝาแฝดครับเมื่อกี้นี่ แม่ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะเจอฝาแฝด <laughs> โอ้โหนี่ถ้าผม มีเงินนะผมจะซื้อจอยพวงมาลัยมาเล่นให้น้องๆดูเลย โอ้โหแรงมาก อันนี้เป็นแม่น้ำอะไรเนี่ย อันนี้หรือว่าเป็นปากอ่าวอะไม่แน่ใจน่าจะเป็นแม่น้ำนะแม่น้ำอะไรสักอย่าง มีเรือด้วยเรือประมงหรือว่าเป็นทะเล เอาแล้วเว้ยอีก180โล ไกลแล้วครับไกลจะถึงฝั่งฝันละ มาขับภายในบ้างแล้วกัน แม่แต่สามชาไม่ได้ซะด้วย ไปครับลุยต่อลุยต่อ อันนี้น่าจะเป็นวิ่งขึ้นเขานะวิ่งได้แค่70เองอะ โอ้ยอุ้ย <laughs> รู้สึกว่าผมไปตบรถเก๋งนะเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ หรือว่าการชนผมไปขูดไอ้รถคันเมื่อกี้ ว่าอยู่ โอ้ อันนี้ที่จอดนอน เฮ้ยใกล้ถึงแล้วนี่ว่า ปั๊มเรา ใช่หรือเปล่าเออนี่แหละถึงแล้วครับด้านหน้าเราเลยปั๊ม นี่แหละ ไหนวะปั๊มอยู่ไหนวะอ๋อนู่นไงด้านหน้า นี่ ตีไฟเลี้ยวเข้าเลย น้ำมาแล้วครับ มันให้เราลงตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย ถุงอะไรวะเมื่อกี้นี่ <laughs> เฮ้ยมีที่จอดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราจอดตรงไหนดีวะ เฮ้ยตรงนี้น่าจะจอดได้นะ เนี่ยตรงศูนย์อาหารเนี่ยอ๋อไม่ใช่ศูนย์อาหารอีกเป็นห้องน้ำ รถบรรทุกจอดได้หรือเปล่าวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่าผมต้องถอยหลังเข้าวะ อ๋อนู่นไงเจอแล้วครับ ตรงโน้นตรงโน้น <laughs> เจอแล้ว มาแล้วครับ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราแอบตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราถอยชิดฟุตบาทไปหน่อย โอ้โห โอ้โห เสียงถอยญี่ปุ่น เป็นไง โอเค เรียบร้อยครับ นี่ ส่งน้ำถึงที่หมาย เฮ้ย รู้สึกว่าเราจอดรถเอียงนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ เป็นไง ชอบกันไหมทุกคน รถสวยนะครับ โอ้โห ยังรออ่ะ ดูดิ ไอ้ตรงกันชนเนี่ย รู้สึกว่าเราเอาสาดมาปูนอนได้เลยนะ <laughs> ดูดิ เนี่ย แบบว่าเวลาเราจอดนอนใช่ไหม เราเต็นท์มากางก็ได้ เอามากางนอนตรงนี้ โอ้โห โคตรแจ่ม เอาละ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็อยากให้ผมเล่นรถอันไหนแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ